ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IronCraft วันนี้จะมาเล่นเกม ไมน์คราฟต์ กันนั่นเอง เป็นซีรีส์ Stone Block วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำฟาร์มหินอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่เชิงอัตโนมัติหรอก ก็แค่ต้อง เอ เอฟ เค เพื่อจะได้หิน อะไรตอนนี้ขอตัดไม้ก่อน เคลียร์โลก วันก่อนเราได้เอาชีวิตรอดเพิ่มทางเดินต่างๆ ตอนนี้จะมา หนีหินเราขาดแคลน ก็เลยทำฟาร์มหิน ขอเก็บไม้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บดิ เอาสติ๊กเก็บ ตอนนี้ของผมก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อย บล็อกที่ใช้สร้างแผ่นเหยียบถังน้ำบันได hopper แล้วก็กล่อง มาเริ่มสร้างเลย อันนี้ ทุบ วางกล่องคู่สี่แถวนะครับ แล้วก็วาง hopper เดี๋ยว ผมสร้างผิดปะเนี่ย อ๋อถูกแล้ว ก็วางบันได ไม่ใช่ บล็อก ผมได้วาง infinity ตักน้ำมาใส่ อ๋อ เอาวางเป็น infinity อีก แล้วก็ตักน้ำเพิ่ม ทำไมผมต้องเดินไปข้างในทั้งที่ วางจากด้านนอกได้ ไอ คิว สองร้อย ขอไปตักลาวาก่อน โอ้ยเกือบ เดินตกลาวา เราวางบันไดเพื่อที่เปิดกล่องได้นั่นเอง ต่อมา เริ่มวางบล็อกด้านบนนี้ ปิดเป็นหลังคา แล้วก็วาง ลาวา อีก อ๋อผมเอาบล็อกมาเกินสี่บล็อกเหรอ ไม่ว่าวาง อ๋อถ้าวางเป็นหลังคาด้านบนจะเป็นฟรีเอาบล็อกไปเก็บ เดี๋ยวผมจะลองใช้ฟาร์มนี้ดู นี่ pickaxe พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมลอง เอ เอฟ เค ให้ดูนะครับ กับหนึ่ง pickaxe จะได้เท่าไหร่ เนี่ยคือฟาร์มเนี้ยผมเจอปัญหาเนี่ยลาวาน้ำมันไม่ยอมไหลอ่ะ ปัญหาตรงนี้แหละเดี๋ยวผม ต้องขอทำแบบอื่นแป๊บนึง เสร็จแล้วครับ ใช่ครับแบบนี้แบบดั้งเดิม แต่ก็แค่ใช้ trapdoor ปิด ตรงลาวาไม่จะได้ไม่ต้องเดินตกแล้วก็ได้ต่อ hopper มา นี่ตรงที่ยืน ก็คือขุดตรงนี้เลย ผมใช้เพื่อให้มันช้าที่ใช้หินหรือเผลอไปขุดบล็อกด้านหลัง มันอาจจะมีเด้งออกไปด้านนอกบ้าง แต่เข้า hopper ซะส่วนใหญ่ อาจจะมีเข้าลาวาบ้าง แต่มันก็ใช้งานได้ เดี๋ยวผมลอง เอ เอฟ เค ดูสัก แป๊บหนึ่ง เจอกันนะ ได้แล้ว ก็ได้มา สองชุดกับอีกสี่ก้อน ถือว่าโอเคเลยฟาร์มเนี่ย โอเคมาก ก็คลิปนี้ ขอลาท่านผู้ชมแค่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผม ไปขุดเบื้องหลังเพิ่มเติม